ปลาสูตรน้อยครับ ถือครับถือ เดี๋ยว โอ้ปืนไว้ตรงใดได้ เดี๋ยวเด้อพี่น้อง โอ้มีหอดนกไหม มันหลุดแล้วดิ คือเบาๆวะ หลุดแล้ววะพี่น้อง ถือกอยู่ตา ปลาสูตรครับ ปลาสูตรน้อย
มันขึ้นมันลอย
มันขึ้นมาเนี่ยครับ โอ้อย่าหลุดเด้อนะติงเดียว อู้เดี๋ยวพี่น้อง เดี๋ยวปลาหลุดครับลงไปเอาคน โอ้ติงเดียวไหม อึ๊บอึ๊บ ห่วย เปียกแต่เช้าแท้ ต้องลงนะครับ จะได้มีแต้มนะครับ <laughs> โห ประมาทไม่ได้ครับปลามันสิหลุด โอ้ น่าสิหลุดแท้ๆครับ ติงเดียวติงเดียวพี่น้อง อันน่า บ่น้อยด้วยครับ โอ้หามเติบ อึบอึบอึบ โอ้ยเหยียบหอยเด้อ อึบ อู้อู้อู้ อู้ นี่ครับ โอ้ ว่ามันตัวน้อยครับผู้ใดยิงถาก เกือบข้ามเลยครับ หามเติบอยู่ครับ เดี๋ยวขึ้นไปเบิ่งข้างบนนะครับ มาแล้วครับพี่น้องครับแต้มแรกเป็นปลาสูตรครับนึกว่าตัวน้อยหูขึ้นมาแล้วก็หามอยู่ครับ 2-3 ขีดอยู่ เขียวครับเขียว <laughs> โอ้ฟุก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 ไปครับ ย้ายหมายเรื่อยๆนะครับดูไปหลายๆต้นผมว่าสิได้อีกนะพี่น้อง แก้ว เป็นฝูงแล้วพี่น้อง โอ้ โดนครับ โดน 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 เฮ้ย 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 โดน โดน โดนครับ แต้มสอง เฮ้ย อ้าว พี่น้อง หลุด โอ้โห โอ้ อุตส่าห์เลี้ยงไว้แล้วนะครับ โอ้ หลุดต่อหน้าต่อตา โอ้